เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Channel Natapongz TV นะครับ แล้วอันนี้ก็คือ โอ้โห เสียงแทรก <laughs> ไม่ อันนี้คือเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 ซึ่งโคตรเก่าเลยนะครับ นี่ หลังจากที่ part ที่แล้วเราผ่านคาออสมาแล้วนะครับ เราก็ไปยึดเสื้อเขามาเห็นไหม เห็นเสื้อเราไหมเป็นเสื้อ away ของทีมมันนะครับ ก็มา เรามาต่อกันเลยดีกว่านะ เฮ้ย นี่มัน อะไรนะ โกเอนจิมาซาโตะนะครับ ในอนิเมะไม่มีนะ แต่ว่ามันทำไมในเกมมีก็ไม่เข้าใจมันนะครับ มา เอาเฮ้ย ว้าว เดี๋ยว นี่มันให้มาแข่งนะครับ <laughs> แล้วก็ให้ได้แต้มให้เยอะกว่ามันก็พอแล้ว นี่ไง เฮ้ย แย่งเตะเหรอ ต้องเตะแรงๆอ่ะ จะได้คะแนนเยอะ นี่ เตะแรงๆ มันเตะเบานะครับ <laughs> มันมีปุ่มเตะเบากับปุ่มเตะแรงไง ถ้าเตะเบาก็จะแบบนี้นะครับ มันก็จะแบบเนี่ย มันจะแบบ เตะแล้วเด้งเบาๆอ่ะ ถ้าเราเตะแรงๆมันก็จะเด้งแรงๆนั่นเองนะครับ นี่ อ้าว จริงๆไอ้พวกมินิเกมอย่างนี้มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะ มันต้องเป็นแบบ แมตช์จริงๆอ่ะ แมตช์จริงๆจะมันกว่านะครับ หลังจากแมตช์ที่แล้วเราก็อ้าวเตะอัดกับปะก่อน <laughs> กับปะมันลงมาจากต้นไม้ นี่เตะแรงๆไปเลย ก็ 3,500 ต่อ 120 โอ้โห นี่เกือบ 30 เท่านะบอกให้ ก็ ผมไม่ได้ไปซื้อนักเตะใหม่เพิ่มมานะครับ จริงๆอ่ะ ไอจากทีมคาออสอ่ะ มันมีเบิร์นกับการเซลครับ ไอตัวเนี้ยคือเบิร์นนะครับ แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นผมขาวๆนั่นก็คือการเซล ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับอะไรมากก็เลยไม่ได้ซื้อ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ซื้อก็คอมเมนต์ได้นะครับเอาเป็นว่าเรามาทางนี้กันก่อนดีกว่าครับ ตามที่ลูกศรมันให้เรามา เอากดไปเลย ขอคัมภีร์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  เย้คัมภีร์โอ้โห คัมภีร์control ใช่ไหมcontrol โอเคครับ เป็นเอาไว้ control ลูกครับ มันจะทำให้ stat เราอัพได้นะ ถ้าเราไปอัพตัวละครเรา เอาเรามาเจอทีมนี้กันก่อนครับ เป็นทีมอะไรเนี่ย คาย รีส อะไรเนี่ย ไค รีส กา คูเอ็น ไครีส อะไรคือไครีส คาอิริสุ คาอิริสุ ไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นรวมทีมของโรงเรียนเอเลีย เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยครับ มันจะมีเยอะแยะเลยนะ โอ้ นี่ตัวสำรองมีทั้ง5ตัว โอ้ โอเคครับ เนี่ย มันก็เป็นทีมแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ แล้วก็ มาเล่นของเราเลยดีกว่านะ นี่ A E D อ๋อ เมื่อกี้ตัวอักษรติดบั๊ก เอเรียอะคาเดมี่เอเรียกาคุเอ็นมันไปกลายเป็นคายเอเรีย โอเค โอเค เข้าใจแล้วครับ มา เฮ้ย นาย พวกนายรู้ไหมเนี่ย เราทีมเอเรียเหมือนกันเห็นไหม เห็นชุดเราไหมเนี่ย ชุดทีมคาออสเนี่ยจำไม่ได้เหรอฮะ พวกนาย จำไม่ได้เหรอฮะ จำไม่ได้เหรอ เอาเป็นว่าไอ้พวกตัวละครผมอ่ะ มันค่อนข้างโหดมากแล้วนะครับ เพราะว่า เนี่ย ดูดิ เริ่มมาก็เตะได้แล้ว อุ้ย โหด โหด เพิ่งบอกโหด โดนสไลด์ซะงั้น สไลด์ เฮ้ย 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 โหดเหรอ โหดแล้วเราอ่ะ โหดแล้วเรา สไลด์ โอเค คือตัวละครผมอ่ะ มันฝึกมาค่อนข้างโหดแล้วไง มันก็จะแบบติดอาวุธได้แบบนี้นะครับ ซึ่งเอามาสู้กับภาคหนึ่งมันก็จะโกงๆหน่อย <laughs> นี่ เทพดาบแลนสล็อตติดอาวุธ Death Drop นะครับ มาแล้วเดซามบอก เฮ้ย Drill Smasher จะกันความตายได้หรือไม่ ตายครับ <laughs> Death Drop เข้าไป แค่นี้เองเหรอเนี่ย มาครับ เรา ผสมนักเตะพวกภาคแรกเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็ <laughs> ไม่ได้ช่วยให้มันกากลงเลยนะ ทีมเราอะ ค่อนข้างโหดนะครับ ผมบอกเลย เทนมะ เทนมะ สไลด์ สไลด์ นี่ ติดอาวุธโชว์ เทพปีศาจเพกาซัส อาร์ค ติดอาวุธ มาร์ควิน เอาอีกทีหนึ่ง Drill Smasher โอ้ 2-0 แล้วครับ เย้ ทำได้แล้ว มันมีท่าอะไรใหม่ๆไหมเนาะที่ผมสามารถตั้งได้อะที่ผมยังไม่ได้เคยเอามาให้ทุกคนดูอะ เราลองเตะครึ่งสนามดีไหม
面白いじゃん。決める。
นี่
バリスター
บาริสต้าช็อต ตัวนี้มันออกแบบ character ได้สวยมากเลย สุดยอดมาก เอาอีกแล้วเหรอ Drill Smasher เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือทำไมเดซามมันพร้อม2ทีติดเลยอะ
我々に敗北の荷物はない。
ทั้งที่ผมเตะแบบต่อกันเลยนะ ทำไมมันพร้อมแล้วอะ เฮ้ย จริงดิ ขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว ฮิโรโตะ เดี๋ยว แกรน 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 โอ้ย แกรนยิงแล้ว ริวเซเบรด คมดาบดาวตก คมมีดดาวตกครับ แล้วแต่ภาคที่แปลนะ เรื่องนี้ภาคแรกๆอ่ะ แปลคม อะไรวะ คมมีด ตอนหลังแปลคมดาบ เลเวล2เหมือนกัน ต้องรับได้สิ หัดมารสยบฟ้า ชินโด สับขาหลอกได้ สับขาหลอกทำไม ฮะ ซูรุงิมาแล้วโอ้โหติดอาวุธคู่นะครับบอกเลยว่าขนาดยิงเดี่ยวๆมันยังไม่รอดเลย ผู้บรรเลงมาเอสโตรติดอาวุธ โจ๊กเกอร์ เรน อ้าวเดซาม อีกแล้วเหรอฮะ ดิวสแมชเชอร์ V2 แล้วก็ดิวไปดิวตัวเองไปฮะตาย คือ เอาจริงๆผมก็ค่อนข้างไม่ค่อยอยากจะใช้ท่าของภาค ใหม่ๆมาสู้กับภาคเก่าๆเท่าไหร่นะเพราะว่า เอาเฮ้ย มันโอ้ยแย่งสไลด์2ตัวดิเพราะว่าการใช้ท่าของภาคใหม่ๆมันโกงมากเลยครับต้องใช้ท่าเก่าๆแบบนี้ อันนี้ตัวภาคแรกนะครับ Aphrodite God Knows หรือชื่อจริงๆก็คือ Afuro Terumi นั่นเอง เฮ้ยมันบล็อกว่ะ Gravitation นี่มันตัวอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยบล็อกเหรอเราอ่ะบล็อกไม่อยู่หรอกเอาเดซาม Drill Smasher V2 นี่ครับถ้ารับได้ก็เป็นแบบนี้ เอามาเฮ้ยอูบิด้าอูบิด้าอูบิด้าชาร์จอะไรชาร์จทำไมเอากระโดดข้ามมาแล้ว Astro Break เฮ้ยกันโอ้โหกันไม่ได้ กันไม่ได้สักตัวเลยมาเรามาทำการใช้หัดมันสยบฟ้าระดับ แท้จริง นี่เป็นไงล่ะ โยนข้ามไปฮืด ไอ้นิชิกิส่งมาให้ไทโยให้โกเอนจิดีกว่ามาครับโกเอนจิบอกขอยิงหน่อย ใช้ท่าอะไรดีเอาท่าอะไรดีเอาท่าอะไรดีเอาท่านี้แล้วกันนี่อัคคีสลาตัน double drive ท่านี้มันมาในภาคใหม่นี่หว่า <laughs> ลืมไปแต่ว่าเกวนจินี่ตัวละครภาคแรกนะครับ ใครรู้จักไหมใครรู้จักไหม50แล้วที่พีเหลือ1อ่ะ คิดดูเอา ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่นะสมัยก่อนนี่แบบมีขนมชื่อแคมปัสนะใครรู้จักไหมเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่มันแบบ แถมการ์ดตัวละครอินาซึมะ โคตรเก่าเอาเป็นว่ามาครับนิชิกิ คือโกเอนจิก็ถือเป็นตัวละครตัวแรกเลยนะครับที่ผมรู้จักเอ้ยยิงก่อนยิงก่อนใจเย็นใจเย็น ซามูไรศึกมุซาชิคือผมรู้จัก เรื่องนี้จากการ์ดตัวละครจากขนมแคมปัสด้วยซ้ำอ่ะ คือแบบรู้ก่อนได้ดูแอนิเมชันนะครับคิดดูเอา อีกแล้วนะ คือ รู้สึกผมเนี่ยชอบจะรู้ จากแอนิเมะเรื่องนั้นจากสิ่งอื่นมากกว่าจากตัวในเรื่องมันเองอะ่ะ บ่อยเลยฮะ ทั้ง SAO อะครับ Sword Art Online เงี้ยเพลงชิรุชิผมรู้จักก่อนรู้จักในเรื่องมันอะ ก่อนเคยดูอะ แล้ว แถมอะไรอีกอะเคอง นี่ผมก็ เคองนี่ผมก็แบบ อ้าวมา เคองนี่ผมก็รู้จักจากการใช้โปรแกรม Rainmeter นะไม่ได้รู้จักจากการดูอนิเมะ อ้าวไทโยซันชัยฟอร์สมา นี่ผมรู้สึกว่า ยอดวิว channel ผมมัน น้อยมากเลยนะมันไม่ค่อยไปเด้ง feed อ่ะ ไม่รู้ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่า short อ่ะคลิป short ที่ผมถ่ายเล่นอ่ะ คือ ยอดวิวอย่างเยอะเลยนะ ไม่รู้ทำไมครับก็ไม่เข้าใจ YouTube มันนะ ผมก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับอ่ะ ซูงี้ลองยิงแบบเลเวลแรกๆดูไหม เนี่ยเดี๋ยวยิงให้ดู อ่ะเอานี่ก็ดิ่งมรณะอีกแล้วไอตอน <laughs> ถ้าติดอาวุธก็ดิ่งมรณะพอท่าธรรมดาก็มาดิ่งมรณะอีกอะไรของมันเนี้ย Drill Smasher V2 เอ้ยมันกันได้แล้วเนี่ย อ้าว F4D เอาโดนแย่ง เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยฮะอะไรเราไม่ให้ยิงไม่ โอเคครับ F4D หลุดมาแล้ว ยิง บัญญัติเทวะ มาเดี๋ยวเราให้โกเอนจิซ้ำด้วยท่าอัคคีควงสว่านครับนี่เอ้ามันไม่ซ้ำไม่โดนได้ไงวะ จะยิง chain shot อะ โอ้ธรรมดา ธรรมดาเกินอย่างนี้ ไม่พอใจเลย
僕に見とれてしまったのかい？
ทุกคนชอบ ให้ผมทำคลิปแบบ2แมตช์หรือว่าแมตช์เดียวครับถ้าแมตช์เดียวมันจะประมาณ20นาทีนะ หรือแบบ15นาทีถ้าเกิด2แมตช์ผมก็จะใช้ท่าน้อยลงนะแต่ว่าจะแบบ ก็จะแบบใช้เวลาแค่ประมาณเอ้าโดนแย่งเฉยเลย เฮ้ยฮิโรโตะอะไรเล่า เอาแล้วนะเอนโดคุง เอ้ย โอ้ ผมมีดาวตกมาอีกแล้วมาเรากันเลเวล3ครับมาดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือไม่ได้ นี่ตามในเรื่องว่าเนี่ยที่คือแบบ เมื่อกี้ฮิโรโตะมันบอกด้วยนะครับเอาแล้วนะเอนโดคุง อะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยเทนมะใช้ท่าแล้วทำไมเป็นท่านี้วะมันมีเล่าอาจารย์แล้วผมลืมตั้งมา ลื
ここは鮮やかに突破した。
มตั้ง นี่ต้องชินโดนี่
マエストロ
ต้องแบบนี้ ติดอาวุธ
オリンポスハーモニー。
โอลิมปัสฮาร์โมนีโอ้โห เสกวิหาร อะไรขึ้นมาเนี่ยฮะ พาเทนอนมะเนี่ยนะ
ここからはロスタイムです。
มาครับ ไทโยให้นิชิกิไม่มีใครยิงได้เลยฮะ ไทโยเราทำการก๊อปท่าของฮิโรโตะครับ แล้วยิงไปเลย นี่คมดาบดาวตกอีกทีหนึ่ง
強烈な必殺シュート。
เอามา วอร์มโฮ เอื้อจริงๆต้องอ่านว่า wormhole เพราะว่ามันเป็น WO นะครับ เป็นรูหนอนในอวกาศนั่นเอง
エリア学園のキックオフで試合再開です。止めろ。
สไลด์ไอชุบเอาเฮ้ย สไลด์ไม่ถึง เอาสไลด์ดิ
任せて。
มาโกโตะ ใช่ไหมคุโรซากิมาโกโตะโอเคครับ จบครึ่งแรก นำไป 9-0 ครึ่งหลังเดี๋ยวผมเอาตัวละครมาโชว์ท่าครับ มีท่าไหนที่น่าคิดถึงหรือเปล่านะ ผมลองโชว์Justice Wing แล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นPegasus Break นะครับโอ้โห ค่อนข้างเปลือง TP อยู่พอสมควรแฮะ อันนี้ Joker Rain รอ Harmonic ครับ ซูรุงิเหรอ มี Lost Angel มี Great Blaster มี Dead Drop มี Double Drive โอ้โห มีเยอะมากเลยอ่ะ Lost Angel โอ้โห TP ยิ่งไม่มีอยู่เปลี่ยนออกไป เปลี่ยนออก เปลี่ยนออก เอาซูรุงิยูอิจิลงมาครับ ซึ่งก็จะมีท่าติดอาวุธเหมือนกันเท่มาก ฮาคุริวครับ ฮาคุริวลงมาแทนอัฟฟอร์ไดทีที่พลังหมดนะ ชินโดพลัง 86 โคเอนจิยังเหลือเยอะ เอาชูลงมา เอาแบบนี้ไปแล้วกันเนาะ โอเคครับ มีท่าที่ผมอยากจะโชว์ก็คือท่า White Breath เอ้ย เดี๋ยว ถูกท่าไหมเนี่ย ถูกแล้ว White Breath
さあ後半戦始まりました。このまま勝敗が決まってしまうのか。
มาสไลด์ ส่งขึ้นไปให้โกเอนจิ โกเอนจิทำการชาร์จ ไม่มีตัวด้านหลังปะให้ตัวด้านหลังยิง ให้ตัวด้านหลังยิง เดี๋ยวให้โกเอนจิไปซ้ำ นี่แบบนี้
になってきました。
กระโดดลอยฟ้า โอ้ ผมไม่เคยโชว์ท่านี้เลยนี่หว่า มา โกเอนจิซ้ำ เอา โกเอนจิมันขึ้นไปข้างบน <laughs> อะไรอ่ะ มันไม่ยอมวิ่งมาซ้ำ chain shot ให้ผมอ่ะ มันก็เป็นอย่างนี้ดิ มันรับได้อ่ะ
止めた。
เอ้ย สไลด์ แย่งดิ
行くぞ行くぞ、止めろ。
เฮ้ย มาเคียว มาเคียวยิงอะไรเนี่ย โอ้ Black Tornado สลาตันผันแปร เอาป้องกันไม่ได้อีก เลยมาถึงเอนโด เอนโดก็บอกขอหัดมารสยบฟ้าอีกแล้วกัน
シンマジンザハンド
คือถามว่าทำไมมันยิงเลเวล1ผมรับเวล3ก็เพราะว่าผมไม่เสีย TP เนื่องจากว่า อะไรวะ เนื่องจากว่าเราเกรดเต็มมันจะไม่เสีย TP มาดาบบรรพบุรุษดีกว่า เด้งไรโฮโชส่งไปให้โกเอนจิมันจะขึ้นไปสูงทำไมวะ ผมจะให้โกเอนจิมันมายิงซ้ำ แล้วอย่างนี้โกเอนจิจะได้ยิงบ้างไหมเนี่ยฮะ ขอร้องแหละ จริงๆโกเอนจิในภาค ถ้าเป็นภาคปกติเนี่ย ตอนนี้จะยังไม่มีท่าอัคคีควงสว่านนะ เนี่ย คือโกเอนจิอ่ะ มันจะมีท่าอัคคีสลาตันใช่ไหมครับโผล่มาตอนแรก Fire Tornado อ่ะ แล้วก็จะมีท่า อะไรวะ ท่าพายุระเบิดเพลิงนะครับ ก็คือบาคุเนสึ Storm โผล่มาตอน2นะครับ มาตอนซีซั่น2 แล้วซีซั่น3ค่อยมีครับอัคคีควงสว่าน หรือบาคุเนสึสกรูหรือเรียกชื่อหนึ่งก็คือ อะไรวะ
決める。
เอ้า ไม่ได้จะใช้ท่านี้
ファイヤー
อีกชื่อหนึ่งก็คือระเบิดเพลิงหมุนนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะให้โกเอนจิมันใช้ท่า อัคคีควงสว่านอะ แต่ว่าผมลืมอะ โอ้โห กลายเป็นมาใช้ท่าคู่
敗北の荷物はない。
กับ คุโรสกิซะงั้น โอ้ ลืม มาสไลด์ฮาคุริว เมื่อไหร่จะเกรดเต็มเนี่ยฮะ โชว์ท่า โชว์ท่า โชว์ท่า
マジンペガサス。
นี่ เทพมันเพกาซัส นี่คือร่างอวตารตัวแรกของเทนมะนะครับ มีท่าเดียว คือเพกาซัสเบรก เป็นท่าเลี้ยงนะครับ คือเทนมะเนี่ยจะเป็นคนที่เลี้ยงเก่ง มาเข้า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 มา นี่แหละ จะเป็นคนที่เลี้ยงเก่งครับ ตอนแรกๆจะยิงไม่ค่อยเก่งนะ แล้วค่อยมามีท่าตอนหลังๆ Spark Edge Dribble ไทโยเลี้ยงหลบไป เฮ้ย ไอ ฮาคุริวนี่ไม่คิดจะพร้อมให้เลยใช่ไหม จะไม่ให้เราโชว์ท่าใช่ไหม อ้าวชูพร้อมเว้ย ชูพร้อมก็พร้อมดิมา มา เอาแล้วนะ ฮึบ ดำขาว ซีโร่แมกนัม เดซามบอกอีกแล้ว ใช้เป็นอยู่2ท่าเนี่ยดิวสแมชเชอร์กับวอร์มโฮ แล้วก็เป็นแบบเดิม
君の力ではどうすることもできない。
พลังของนายไม่น่าจะมีเท่านั้นนี่นา
試合再開です。
ฮิโรโตะแกรนอะไรแกรนเหรอแกรนเดี๋ยว โกเอนจินี้มันค่อนข้างฟิตมากเลยนะ ผมหาใครมายิงก่อนดีผมจะให้ แกรนไม่ใช่ให้แกรนให้โกเอนจิได้ลองซ้ำ นี่มาเลยเคียวสุเกะ อย่างนี้ค่อยสมจริงหน่อย มิกซิทานกับซูรุงิเคียวสุเกะมาแล้วนะครับแต่ว่า ซูรุงิเคียวสุเกะไม่อยู่ในสนามซึ่งค่อยสมจริงหน่อยถ้าเคียวสุเกะมันอยู่ในสนามมันจะไม่สมจริงไงครับ โอ้ยโดนสไลด์เดี๋ยว มานี่เฮ้ยจะยิงเหรอจะยิงเหรอสไลด์ไม่ให้ยิงเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอีกเนี่ยเฮ้ยจะยิงเหรอเราอ่ะ หยุดสไลด์โอเค ส่งมา โอ้ยจะให้เราเลี้ยงให้ได้ใช่ไหมเนี่ยฮะมาท่าของคาเซมารุเลยนะ ชิปปูแดชแดชลมกรดนี่เป็นไง มันโกเอนจิวิ่งหนีอีกแล้วอ่ะมันจะยากไปไหนวะการที่จะใช้ชุดเชนเนี่ย ดูอ่ะ โกเอนจิวิ่งหนีเราอ่ะเศร้า เฮ้ยรับไม่ได้จริงดิ นี่ยิงไกลมากเลยนะแล้วเลเวล2ด้วย yeah
エリア学園のキックオフで試合再開です。
โกเอนจิมันจะหายพร้อมซะก่อนเนี่ยดิมา ขออีกทีขออีกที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 
強くならなきゃいけないんだよ。
มา ซามูไรศึกมุซาชิขอร้องล่ะโกเอนจิขอร้องอย่าขึ้นไปทางขวา ช่วยเข้ามาซ้ำ ผมจะลองทำให้ดูว่าชุดเชน มันหายพร้อมไปแล้วไง มันเลิกพร้อมไปแล้วครับ จังหวะมันไม่พอดีอ่ะ คือแบบนะ มันไม่พร้อมอ่ะ ฮาคุริวนี้ผมว่าทั้งแมตช์คงไม่พร้อมแล้วล่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันจะยิงอ่ะเนี่ยฮะ ยิงอะไรเรา โอ้โหใช้มือด้วยไม่แฮนด์บอลนะครับ <laughs> เกมนี้บอกเลยว่ากรรมการมันนับครั้งได้อะบอกให้ โอ้มันไม่มีใครบล็อกเลยเอนโดนี่ก็บอก ให้แต่เรารับอยู่ได้มา หันมานสยบฟ้าแบบไม่นี่รับได้ดิ โยนเอาโยนทำไมทางนี้โยนผิด เฮ้ยอะไรเนี่ย เปิดเข้ามาโมงเหรอฮะเกมนี้บอกเลยว่ายาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาแบบนี้แหละแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมว่าได้ยิงแบบนี้ได้แน่ เพราะว่าผมเรียกโกเอนจิเข้ามาใกล้ๆเมื่อกี้ นี่แหละมา นี่บาคุเนสึสกรู เขาเรียกว่า shoot chain อย่างเงี้ยเขาเรียก shoot chain รู้จักไหม Wormhole ชึบเอือ นี่อย่างเจ๋งอย่างเจ๋ง
まだまだ気を抜くな。
เอ้ยังไม่หมดหรอกนะ
キックオフで試合再開です。
มาดะมาดะ
止めろ。
สไลด์ดิฮาคุริวผมว่าไม่ได้ยิงแน่เลยว่ะ ดูดิ ผมว่าไอ้ค่าอารมณ์ค่า
ここからはロス
mood อะครับ เอ้าโดนแย่ง เดี๋ยวชินสุเกะมาเราเตรียมบล็อกเราเตรียมบล็อก มาดิมาดิเอาไงอะเอาไง จะยิงไหมเดี๋ยวก็หมดเวลาก่อนนะเว้ย ยิงดิ เออ Astro Break จ่อๆแล้วนะเว้ย นี่แล้วทำไมบอลไปอยู่ฝั่งซ้ายเดี๋ยวมันเป็นไปได้ไงตอนแรกมันยิงอยู่สุดเส้นไม่ใช่เหรอโอ้โหพุ่งชนเอาได้ด้วย พุ่งชนสำเร็จ หมดเวลาเอาเฮ้ยบอลไปอยู่กับมันเฉย เย้ชนะไปแล้วนะครับก็ part นี้22นาที ก็สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe ด้วยล่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะว่ามันจะได้แจ้งเตือนนะครับ YouTube ก็ Subscribe นี่สำคัญมากเลย ที่จะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับตอนนี้ก็200กว่า ไปถึง300ให้ได้400 500 1,000เอาให้ได้ครับ หวังว่านะเดี๋ยวผมก็จะอัพคลิปเกมอย่างนี้ต่อๆไป โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ